ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอ เท้าความไปนิดนึงว่าวันหนึ่งผมก็ได้รับโทรศัพท์นะฮะ บอกว่า เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลบอกว่าขอมีคนอยากคุยกับอาจารย์ นะครับไม่รู้มาจากไหนว่าอย่างนั้น ผมก็ตกใจ นึกว่าญาติคนไข้โทรมาร้องเรียน เพราะว่าปกติเรื่องร้องเรียนนี่เยอะ นึกว่าเอ๊ะเราไปผ่าตรงไหนผิดหรือเปล่า หรือว่าเราไปฉีดยาผิดที่หรือเปล่านะฮะ ก็ปรากฏว่า เป็นท่านอุปนายกนะฮะคุณจุ๊บโทรมาบอกว่าให้ผมไป แลกเปลี่ยนไปบรรยายให้ ผู้ปกครองที่มสวประสานมิตรฟัง ผมก็ถามว่าแล้วจะเอาผมมาทำไม เพราะว่าที่นี่นี่ก็ถือว่าเป็นตักกศิลาของประเทศอยู่แล้ว นะครับก็บอกว่าอ่านหนังสือที่ผมเขียนนะครับหนังสือนี้ก็เป็นหนังสือที่อันนี้ ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ถ้าจะซื้อก็จะดีครับ วางขายที่ C1 นะฮะชื่อว่าเลี้ยงลูกอย่างไรจึงพิชิตเหรียญทองคณิตศาสตร์โอลิมปิก นะครับ เล่มละ150 บาท อันที่จริงทางสำนักพิมพ์ที่เขาพิมพ์ก็คือดอกหญ้า แต่ว่า เพื่อความรวดเร็วเขาก็เลย พิมพ์ในนามของ สำนักพิมพ์ศิศินีซึ่งเป็นชื่อของเจ้าของดอกหญ้าเลยนะฮะ แล้วก็เจ้าของดอกหญ้านี่ก็มีลูกเรียนแพทย์จุฬา2 คน ไม่ยักก็ให้เรียนธุรกิจนะฮะ ผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเป็นนักธุรกิจทำไมไม่ให้เรียน MBA ไปเรียนฮาร์วาร์ดไปเรียนต่างประเทศอังกฤษอะไรพวกนั้นแต่ก็เรียนแพทย์จุฬาตั้ง2 คน นะครับ ก็ให้ไปถามที่ C1 ก็ได้เพราะว่าวางขายมา3 ปีแล้วก็คงไม่เหลือแต่ว่าจะอยู่ในสต็อกของโรงพิมพ์เขาอยู่เพราะว่าพิมพ์มา 3,000 เล่ม ถ้าเป็นการ์ตูนเกาหลีก็คงจะหมดไปแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยเราไม่ค่อยชอบอ่านครับ คนไทยเราชอบไลน์กับ Facebook ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมาประมวลมาวิเคราะห์กันว่า เราจะทำให้ลูกหลานของเราเนี่ย เป็นเลิศ ทางการเรียนการศึกษา และเป็นเลิศในด้านคุณธรรมได้อย่างไรในยุคที่ ทุนนิยมในยุคที่ วัตถุต่างๆเนี่ยเจริญรุ่งเรืองอย่างมากมายมหาศาล นะครับ เราจะฝ่าฟันอุปสรรค ให้ลูกหลานของเราได้อย่างไร ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันเรื่องของกระบวนทัศน์ก่อนในเรื่องของการเรียน คำว่ากระบวนทัศน์ในภาษาอังกฤษก็คือ paradigm ตัว P ตัว A ตัว R A D I G M เป็นรากศัพท์ ของภาษากรีกนะครับ แปลว่าทฤษฎี พาราไดเนี่ยก็คือ กระบวนทัศน์ คือความคิดความเชื่อค่านิยมมโนทัศน์ของคนในยุคใดยุคหนึ่ง ที่เชื่อว่า สิ่งที่ทำอยู่นั้นเป็นจริง แล้วก็พิสูจน์ได้ อาจจะเป็นการพิสูจน์ในทางวิทยาศาสตร์ ที่ชัดเจน ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นจริงแล้วก็ทำแล้วก็จะเป็นไปตามสูตรนั้นเขาเรียกว่าพาราไดหรือ กระบวนทัศน์นะครับ ในโลกของเรานี่ มีพาราไดหลายๆครั้งตั้งแต่สมัย ศาสนาคริสต์ปกครองโลกเนี่ยก็จะเชื่อว่าโลกแบน แต่กาลิเลโอเปลี่ยนพาราได จากโลกแบนเป็นโลกกลม นะเขาเรียกว่า paradigm shift คนไหนที่สามารถที่จะ ทำให้ paradigm shift ได้และเป็นคนแรกที่เปลี่ยน paradigm ตัวนี้เปลี่ยนกระบวนทัศน์ตัวนี้ คนนี้จะได้เปรียบคนอื่น เช่นกาลิเลโอก็จะได้เปรียบคนอื่น ที่เป็นคนแรกที่คิดว่า โลกนี้กลม นะครับ ในยุคต่อมาโลกของเราก็เปลี่ยนพาราไดม์อีกครั้งหนึ่งจากสังคมเกษตรมาสู่อุตสาหกรรม ในยุค เรเนซองส์ในยุคของการปฏิรูปปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรปนะครับ แล้วก็ยกให้เห็นชัดๆล่าสุดก็คือ เรื่องของทฤษฎีของไอแซคนิวตันนะไอแซคนิวตันนี่เชื่อว่า แรงโน้มถ่วงที่ว่าเขาไปนอนใต้ต้นแอปเปิลใช่ไหมฮะแล้วมันตกใส่หัวเขาถ้าเป็นเราก็กินแอปเปิลไปเลยก็จบไปเลยนะฮะแต่ไอแซคนิวตันก็บอกว่าเอ๊ะ มันทำไมไม่กระดกขึ้นข้างบน มันทำไมลงมาข้างล่างไอแซคนิวตันก็เลยไปคิดจนเกิดทฤษฎีของฟิสิกส์ยุคเก่าก็คือฟิสิกส์นิวตันก็คือแรงโน้มถ่วงซึ่งถือว่าเป็นแรงหลักของจักรวาล ที่ดึงดูดดวงดาวเข้าหากันจนกระทั่ง ดวงอาทิตย์โลกดวงจันทร์โคจรรอบ ซึ่งกันและกันเป็นเวลากว่า 5,000 ล้านล้านปีมาแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ได้รับการยอมรับนับถือมานาน จนกระทั่งมีทฤษฎีใหม่ขึ้นมาพาราไดม์ใหม่ขึ้นมา คือฟิสิกส์ควอนตัม ซึ่งว่าด้วยอนุภาคที่เล็กเล็กกว่าอะตอม พูดถึงควาร์กพูดถึง อนุภาคโบซอนที่ เดี๋ยวนี้นี่มีการพัฒนากันในสวิตเซอร์แลนด์ที่เขาทำอุโมงค์นะ ในสวิตเซอร์แลนด์เพื่อที่จะเอาอนุภาคมายิงกันจนกระทั่งเกิด ฟิสิกส์แนวใหม่ก็คือฟิสิกส์ในแนวควอนตัมและพัฒนาไปสู่ทฤษฎีสัมพัทธภาพของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เขาบอกว่าถ้าคิดแบบนิวตันก็คือความเร็วของรถเนี่ยเวลาเราจะวิ่งเนี่ยก็คือสมมติว่าเราวิ่ง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเราอยู่ข้างถนนยืนเฉยๆเนี่ย เราก็จะเห็นความเร็วรถคันนั้น80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเราขับ สวนกันนะคันหนึ่ง80คันหนึ่ง80เราก็เห็นความเร็วของรถอีกคันหนึ่ง80บวก80เป็น160ไอ้นี่คือทฤษฎี relative theory ของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ ทีนี้ในเรื่องของ การ shift ของ paradigm อีกครั้งหนึ่งก็คือสมาร์ทโฟน นะ สตีฟ จ็อบส์เป็นคนคิดคนแรกและคนที่คิดคนแรกในการเปลี่ยน paradigm นี้ได้ก็คือคนที่จะประสบความสำเร็จในที่สุด ในเรื่องของการเรียนก็เช่นเดียวกัน ทุกวันนี้นี่ ผมถามว่ามีผู้ปกครองท่านไหนไหมครับ ที่ไม่ได้ขับรถส่งลูกไปกวดวิชาครับยกมือขึ้นครับ แล้วให้ไปยังไงครับไปกวดยังไงครับ รถไฟฟ้าเหรอครับ หรือไม่กวดครับ ไม่กวดใช่ไหมฮะ มีกี่ท่านฮะที่ไม่กวดวิชาเลย โอ้โหถือว่าเยอะพอสมควรนะครับก็คิดดูประมาณสัก 10% นะฮะแสดงว่าที่เหลือนี่ขับรถไปส่งหรือขี่รถไฟฟ้าไปกวดใช่ไหมฮะ นี่คือพาราไดที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็คือว่าส่วนมากนะเชื่อว่าเอาลูกไปกวดวิชาแล้วครูจะบันดาลให้ ลูกของท่านนั้นสอบได้ที่หนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ผมขอตั้งสมมติฐานก่อนว่า สมมุติว่าเราตั้งสมมติฐานว่าไปกวดวิชาแล้วเนี่ย ลูกจะเก่ง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไปกวดวิชาทุกคนจะต้องสอบได้ที่หนึ่งทุกคนถูกไหมครับ แต่ทำไมยังไม่มีเด็กที่สอบได้ที่หนึ่งทุกคน ก็แสดงว่าอันนี้ง่ายๆแล้วแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ที่การกวดวิชา มันอยู่ที่ไหนฮะ มันอยู่ที่ ครอบครัว นะจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองก็ตาม ทำยังไงเราจะ สร้างนะฮะ สร้างวัฒนธรรมสร้างนิสัยการอ่านการรักการศึกษาตั้งแต่เด็กส่วนของการปลูกฝังเรื่องการเรียนของลูกตั้งแต่ประถมซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่มัธยมไม่ใช่มหาลัยนะประถมเนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับอนุบาลประถม กว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วที่เขาพูดกัน นะครับ ก็ต้องฝึกสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในครอบครัว ไอ้พวกกระดาษอะไรต่างๆที่ใช้แล้วด้านหนึ่งน่ะผมจะเอามาพลิกอีกด้านหนึ่งเพื่อเป็นกระดาษทดเลขให้ลูกกองเต็มบ้านอยู่พวกไปรษณีย์พวกเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไม่ทิ้งก็มาทดทดทดก็เป็นการช่วยโลก ลดโลกร้อนไปด้วย นะฮะ แล้วก็นั่งลงกับลูกคุยกัน ลองหาดูว่าเขามีพรสวรรค์ด้านไหน ท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งคณิตก็ได้นะฮะถ้ามันไปไม่ได้เนี่ย ก็ลองเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็ได้ เรื่องของภาษาก็ได้ภาษาไทยอะไรก็ได้นะครับ ลองให้เขาทำ ท่านไปหาแบบฝึกหัดมา ท่านไม่ต้องเก่งวิชาใดวิชาหนึ่งเลิศลอยครับ ท่านไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยก็ได้ ท่านไปซื้อหนังสือมาคู่มืออย่างถ้าเป็นคณิตศาสตร์เนี่ย สำนักสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยอันนี้ต้องซื้อเลย คู่มือนะฮะมันมีเฉลยอยู่แล้วครับสสวท.ต้องซื้อครับ อันนี้ต้องซื้อข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมต้องซื้อครับ แล้วก็ข้อสอบสพท.นานาชาติต้องซื้อมาอันนี้เป็นตัวสุดท้ายก็ได้ เป็นตัวสุดท้ายเพราะว่ามันยากมีแต่เติมคำและวิธีทำเบสิกเริ่มต้นจากคู่มือที่มีตามท้องตลาด120 บาท ลองมาให้ลูกนั่งทำดูหลังจากลูกไปกวดวิชาก็ช่างหรือไม่กวดก็ช่าง ท่านลองมานั่งให้ลูกทำ ท่านจะได้ทดสอบว่าลูกของท่านรู้จริงหรือเปล่า ที่ไปกวดมาน่ะ ที่บอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนน่ะ มันได้อะไรหรือเปล่า ผมเห็นแตกฮือออกมาตอน 2-3 ทุ่มก็เจี้ยวเจ้าโทรศัพท์กินไอติมกินอะไรกันนะฮะสนุกสนานอะไรไปของเขาเขาอาจจะไปคุยกันก็ได้เขาไม่ได้เรียนก็ได้นะฮะ ท่านลองวัดดู ถ้าเป็นวิชาคณิตศาสตร์ลองซื้อคู่มือนะฮะที่เขาเฉลยให้เนี่ยเขามีเฉลยอยู่แล้ว วันละข้อก็ยังดีครับ แต่ให้ทำสม่ำเสมอถ้าเป็นไปได้ทุกวันวันละ30 นาที ทำไปเลย แล้วท่านก็จะเห็นทางออกของมันไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าโอ้ยไม่มีความรู้ หมอก็พูดได้แหละเพราะว่าหมอเป็นหมอใช่ไหม เมียก็เป็นหมอแต่ขอโทษครับเพื่อนผมเป็นหมอเนี่ยลูกไม่ได้เรียนหมอนะครับ ลูกหมอเนี่ยไม่ได้เก่งทุกคนครับ ผมก็ไม่ใช่ลูกหมอนะครับ ผมก็เป็นลูกครูนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์เพียงอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับการอบรมสั่งสอนของพ่อกับแม่ครับ นี่คือประเด็นนะ นี่คือพาราไดนะฮะ ถ้าท่านจับประเด็นออกเนี่ย ท่านจะทราบว่า พาราไดมันชิป โดยที่เรามองไม่เห็นครับ ที่เราให้ไปกวดวิชาอย่างเดียวแต่ไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ไปกวดนะครับมันห้ามไม่ได้หรอกก็ต้องไป แต่ว่าเราจะวาง น้ำหนักของการกวดวิชากับการที่ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองยืนบนขาของตัวเองยังไง ตัวนี้จะสำคัญมากกว่า แล้วเราก็ติวไปเรื่อยๆได้วันละข้อบางทีไม่ได้สักข้อก็เอาครับเพราะมันยากครับ เดือนหน้ามาว่ากันใหม่ เอาอยู่นั่นแหละ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้เวลามากนะครับ ท่านลองลดเวลาสังคมนะฮะลดเวลาการไปงานอะไรต่างๆลง นะครับแล้วก็สละเวลามาทุ่มเทให้ลูก ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนบ้างานครับ ก็เคยไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลตั้งหลายโรง สุดท้ายทำไปแล้ว ปรากฏว่ามันเหนื่อย มันเหนื่อยมาก แล้วก็การทำเพื่อสังคมเพื่อคนเนี่ย มันต้องมี limit ไม่ใช่ว่า non-stop พอทำไปแล้วพอมันเหนื่อยแล้วก็ มันก็ไม่จบสักทีฮะ ก็เลยคิดว่า สังคมมันจะดีได้เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับสถาบันครอบครัว ถ้าครอบครัวดีสังคมมันก็จะดีไปเอง อย่างพอลูกเขาสอบได้เหรียญทองคณิตศาสตร์โอลิมปิกก็มีคนมาถามผมเพราะว่า ขึ้นป้ายคัดเอานะฮะ รูปลูกชายเนี่ยนะฮะพอได้เหรียญทองโรงเรียนกับพวกอบตจ ผู้ว่าอะไรต่างๆเข้าพบผู้ว่าอะไรช่วงนั้นไม่ได้เรียนหนังสือเลยครับเดินสายพบคนตลอดเลยครับ ปรากฏว่าขึ้นคัดเอาอยู่8ป้ายครับรอบตัวเมืองร้อยเอ็ดครับ เพราะว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดคนแรกเลยที่ได้เหรียญทองคณิตศาสตร์โอลิมปิก ในเบื้องต้นเนี่ยผมก็ให้ทำข้อสอบ ของ ครูซึ่งครูบางทีก็ให้ข้อสอบมา แต่เป็นข้อสอบ ที่ไม่มีเฉลยนะเพราะครูก็เฉลยไม่ออกเหมือนกัน มันก็เป็นภาระผู้ปกครองต้องมาเฉลยอีกนะเราก็จำเป็นต้องไปอ่ะ เอาก็เอาว่ะค้นคว้าไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลยคิดย้อนถึงในอดีตเมื่อประมาณ20 กว่าปีที่แล้ว ช่วงปิดเทอมเนี่ย ผมไม่ได้ไปเล่นยิงนกตกปลากับเพื่อนเลยนะฮะ ปิดเทอมในช่วงป.2 ป.3 ป.4 ป.5 เนี่ยพ่อผมก็สอนผม ในช่วงปิดเทอมในสมมุติว่าอยู่ป.1 ก็จะสอนป.2 ในช่วงปิดเทอม อยู่ป.2 ก็จะสอนป.3 ในช่วงปิดเทอม นะฮะผมไม่ได้ไปไหนฮะแต่ไม่ได้ซีเรียสนะฮะเพราะว่าพอทำข้อสอบเสร็จก็จะได้กินโค้กเป๊ปซี่ครับ เป็นค่าจ้างครับ สมัยเด็กนะฮะ ต่างจังหวัดนี่โอ้ได้กินโค้กเป๊ปซี่นี่ถือว่าโอ้โหสุดยอดนะฮะ เพราะปกติกินแต่น้ำเปล่า นะฮะ แล้ว พ่อผมเนี่ยเขา ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างอันดีอันหนึ่งครับที่มีความบากบั่นมีความมานะพยายามสูงมากจากเป็นเด็กบ้านนอกมาเรียนแล้วก็ได้รับราชการคือสมัยก่อนก็ต้องเป็นครูกันล่ะนะฮะ ทุกวันนี้ ก็ไม่ค่อยมีใครอยากเป็นเท่าไหร่อยากเป็นหมอใช่ไหมฮะ เป็นวิศวะอะไรพวกนี้ ตามโพลส่วนมากเนี่ยนี่ผมพูดตามโพลที่ช่อง7ของ ABAC โพลเขาทำสำรวจความคิดเห็นของผู้ปกครองเมื่อปีที่แล้วก่อนสอบเข้ามหาวิทยาลัย ในฐานะผู้ปกครองเนี่ยท่านอยากให้ลูกเป็นอะไร คิดว่าเป็นอะไรครับ เป็นหมอใช่ไหมครับได้ 98% ครับอยากให้เป็นหมอครับ แต่ยังไม่ได้ถามลูกนะว่ามันอยากเป็นอะไร <laughs> มันอาจจะไม่อยากเป็นก็ได้ นะครับ แต่จริงๆแล้วนี่ไม่มีใครหรือไม่มีเด็กคนไหนที่ชอบวิชาใดหรืออาชีพใดๆมากมาก่อนเพราะเขาไม่มีประสบการณ์หรอกครับ เขาไม่รู้หรอกว่านักวิทยาศาสตร์เป็นยังไง เขาไม่รู้ว่าหมอเป็นยังไง แต่พอไปเรียนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ พอเรามานั่งติวลูกไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มเห็นปัญหา เริ่มรู้ว่าลูกเนี่ยเขาชอบเขาไม่ชอบอะไร นะครับ แล้วท่านก็จะเริ่มวิเคราะห์เริ่มที่จะแก้ไขปัญหาช่วยลูก บางคนบอกว่าโอ้ยเด็กเก่งอยู่แล้ว เอาไปกวดวิชามันก็ได้พวกเหรียญทองเรื่องอะไรต่างๆกวดวิชาอยู่แล้ว นี่ขนาดว่า ท่านไม่ได้สนใจเขานะครับ เขายังได้เหรียญทองครับ แต่ถ้าท่านสนใจเนี่ย เขาจะไม่ได้เพชรเหรอครับ นะ เพราะฉะนั้นมันต้องทำแบบดูโอนะก็คือการ ทำแบบควบคู่กันไป นะครับ พอ ลูกชายเขาเริ่มที่จะเรียนชั้นประถมเนี่ย ก็ พยายาม ให้เขาทำข้อสอบนะฮะ ทำข้อสอบโดยยกระดับเรื่อยๆอันดับแรกผมก็จะทำของสมาคมคณิตศาสตร์10 พศนี่พยายามทำให้หมดพศละประมาณ50 ข้อ นะครับ แล้วก็ ถัดมาก็เป็น ของสสวทนะครับ เป็นข้อสอบของสสวทพอป.4 ป.5 ก็เริ่มให้ทำ ข้อสอบของ คณิตศาสตร์ โอลิมปิกซึ่งมันมีทุกที่อย่างลูกชายเนี่ยช่วงที่สอบฟิสิกส์นะฮะเขาไม่ได้พักเลย มีแต่เพื่อนมาถามให้ช่วยติว นะครับเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราเก่งคณิตศาสตร์เนี่ย มันต่อยอดได้ครับ ฟิสิกส์มันจะมาเลยครับ มันจะเก่งเลย เพราะฉะนั้นเราก็ได้2วิชาละ นะครับ แล้วก็ weight ของ คะแนนคณิตศาสตร์เมื่อไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันสูงครับ แล้วค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็สูงด้วย คำว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือว่ามันห่างจากคนอื่น คนที่เก่งคณิตเนี่ยมันจะได้100%เลยได้เต็มเลยแต่ว่าคนที่จะไม่ได้มันจะได้ 30% เอง เพราะมันห่างมากเพราะฉะนั้นถ้าเรากินวิชานี้มันจะดึงวิชาอื่นขึ้น นะครับ อย่างลูกชายเนี่ย เวลาเขาสอบ GAT PAT GAT PAT ก็คือเอนทานเก่านั่นแหละฮะเอาง่ายๆสามารถที่เอาคะแนน GAT PAT เนี่ยเอาไว้ในสต็อกของตัวเอง นะแล้วไปยื่นคณะวิศวะจุฬาไปยื่นพวกที่รับตรงอะนะฮะ แต่ว่ากสพทเนี่ยก็แพทย์เขาเลือกสอบมาอีกทีหนึ่ง นะครับ เขาก็ได้คะแนน ไม่ต่ำกว่า90ทุกครั้งอย่างเช่นของกสพทก็ได้96นะครับของ GAT PAT ก็ได้95อย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่งมันจะดึงวิชาอื่นที่เขาไม่ได้ขึ้นมาทันที นะครับแล้วฟิสิกส์มันก็มาด้วยกันเฉพาะคณิตกับวิทย์เนี่ย ถ้าท่านให้ลูกเรียนสายวิทย์เนี่ย จำเป็นนะฮะที่จะต้องมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ถึงแม้จะไม่ได้ คณิตศาสตร์ก็ขอให้ได้เคมีชีวะมาดึงช่วยกัน นะครับเพราะ weight ของสองวิชาเนี่ย มันจะเกือบครึ่งหนึ่งละ นะวิทย์คณิตมันจะครึ่งหนึ่งละ ภาษาอังกฤษ นะฮะก็จำเป็น ในการนำไปใช้เมื่อทำงาน แต่ว่าเวลาเขาจะเอาคะแนนตอนสอบเข้านี่สินะฮะ ถ้าไม่ได้คณิตกับวิทย์เนี่ยมันจะเสียเปรียบโดยธรรมชาติเลย นะครับ